หลังจากที่พระเอกนะครับก็สามารถที่จะเอาชนะผู้อาวุโสตัวโกงมาได้สำเร็จ ซึ่งก็เรียกได้เลยนะครับว่าในตอนนี้พลังของพระเอกของเรา มันเนี่ยก็เป็นพลังที่ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และเมื่อพระเอกนั้นก็จึงได้ทำการนั่งบ่มเพาะพลังของเขาอยู่ภายใต้ต้นไม้วิเศษโบราณแห่งนี้ไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าในตอนนี้นั้นตามตัวของพระเอกเนี่ยมานะครับผมก็ดูเหมือนกับว่าเริ่มที่จะมีแสงประหลาดบางอย่าง ที่มันก็ได้ปรากฏและเปล่งประกายออกมาแล้วในที่สุด และหลังจากที่พระเอกเนี่ยเขาก็ได้ทำการนั่งบ่มเพาะพลังอยู่เป็นเวลานานเนี่ยนะครับ และพระเอกเนี่ยก็จึงได้นำสมุนไพรวิเศษ ที่เขานั้นก็สามารถที่จะเก็บมาจากในป่ามาได้ เพื่อนำมานะครับเพื่อขึ้นมาใช้งานไปแล้วก็บอกไปอีกเลยว่าถึงเวลาแล้วละที่ข้าเนี่ยก็จะต้องมาทำการใช้ของสิ่งนี้เพื่อที่จะสามารถผ่านเข้าไปสู่อาณาจักรระดับพลังในขั้นที่ 8 ได้สำเร็จ และพระเอกนั้นจึงได้บอกต่อไปอีกเลย ว่าพลังของต้นไม้วิเศษเก่าแก่โบราณนี้ มันเนี่ยก็เป็นพลังที่ทรงพลังมากแบบสุดๆ แต่ทว่าด้วยความที่ระดับจิตวิญญาณดาบของข้าผู้นี้พร้อมกับระดับเส้นลมปราณของข้านั้น มันก็ได้ถูกปิดมาเป็นเวลาอย่างยาวนานแสนนานเลยก็ว่าได้ มันเนี่ยก็จึงทำให้ข้าคนนี้ก็ได้เป็นคนที่อ่อนแอจนเรียกได้ว่ามันก็อยู่ในจุดที่เกินกว่าในจุดที่มันควรจะเป็น ดังนั้นแล้วข้านั้นนะ ก็คงที่จะไม่สามารถพึ่งพาพลังอะไรได้จากต้นไม้วิเศษโบราณนี้ ได้เพียงแค่อย่างเดียวแน่นอน ไม่อย่างนั้นแล้วก็การที่ข้าเนี่ยก็จะต้องไปเพื่อทำการต่อสู้กับผู้อาวุโสคนเลวพวกนั้น และมันเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องอะไรที่ยากลำบากมากเกินตัวกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ และทันใดนั้นเองนะครับผม พระเอกของเราก็จึงได้ทำการปลดปล่อยพลังใหม่ของเขาออกมาในทันที ซึ่งพลังใบมีดของพระเอกเนี่ยนะครับ มันก็จึงได้เข้ามาหลอมรวมกันไปในที่สุด เพื่อก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นวงแหวนพลังเวทอะไรบางอย่าง ซึ่งต่อมานะครับผมพระเอกเขาก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่า นี่มันก็คือพลังผนึกเวทมนต์เก้าสายฟ้าที่ถูกซ้อนทับเอาไว้ด้วย พลังค้อนอีกาดำอีกต่างหาก ระดับพลังของเจ้าเนี่ยมันก็จะได้มีมากมายมหาศาลได้ถึงเพียงไหนกันอย่างนั้นหรือ ซึ่งต่อมานะครับพระเอกเขาเนี่ยก็จึงได้จัดการใช้ค้อนอันนี้เพื่อซัดพลังที่เป็นพลังขั้นเทพ และก็ได้ทุ่มมันลงมาเพื่อโจมตีลงมาที่พื้นจนกระทั่งพื้นของที่แห่งนี้มันเนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องมาแตกกระจายกันไปเลยทีเดียวก็ว่าได้ ซึ่งก็เรียกได้เลยนะครับผมว่าพลังใหม่ของพระเอกเนี่ยก็เป็นพลังที่ก็สุดยอดเป็นอย่างมาก แถมพระเอกนั้นเขาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะควบคุมพลังค้อนสายฟ้าไปได้ แบบดั่งใจนึกไปอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งในคราวนี้นะครับพระเอกของเราเขานั้นก็ถึงกับต้องบอกไปเลยนะครับผมว่าจงเข้ามาได้เลยไอ้เจ้าตาแก่คนชั่วข้าน่ะก็พร้อมเป็นอย่างมากแล้วสำหรับการที่จะต้องมาโค่นท่านลงไปให้ได้ยังไงล่ะ เป็นเพราะว่าคนเลวๆแบบท่านน่ะนะมันก็ไม่สมควรที่จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไป ในโลกใบนี้ได้หรอกและฉากต่อมานะครับทันใดนั้นพวกผู้อาวุโสมือสังหารทั้งหลายแหละนะครับพวกเขาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ที่จะถูกส่งมาที่แห่งนี้ไปโดยพวกปรมาจารย์ตัวโกงนั่นเองและเหล่าผู้อาวุโสก็จึงได้บอกต่อไปอีกเลยว่าป่านนี้นะตัวของพระเอกเองเนี่ยก็น่าจะได้หนีไปซ่อนตัวที่ไหนแล้วอย่างนั้นหรือนี่มันนะคิดจริงๆอย่างนั้นหรอว่ามันก็จะสามารถที่จะหลบหนีหลบพ้นไปจากพวกเราทั้งหมดได้กันเนี่ยและถึงแม้ว่าเด็กคนนั้นมันก็จะเป็นคนที่มีพรสวรรค์เป็นอย่างมากแต่ทว่าพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรมันเลยแม้แต่นิดเดียวและมันเนี่ยก็จะต้องมาโดนจัดการไปโดยพวกเราอย่างแน่นอนแบบเละตุ้มเป๊ะกันเลยทีเดียวและอีกอย่างหนึ่งนั่นนะพวกเราเองก็ได้รับคำสั่งมาจากท่านผู้อาวุโสอีกด้วยว่าให้มาทำการตรวจสอบป่าแห่งนี้ให้เป็นอย่างดีแต่ทว่ามันเนี่ยก็คงยังที่จะไร้วี่แววของไอ้เจ้าเด็กคนนั้นอยู่เลยและพวกเจ้านะก็จงไปดูทางนั้นส่วนตัวของข้าเองก็จะไปดูทางนี้ให้ละกันซึ่งพวกมันนะครับผมก็ไม่รู้เลยว่าพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยแต่เขานั้นก็ได้เข้าไปฝึกวิชาอยู่ในที่มิติลึกลับอยู่นั่นเองและพระเอกเนี่ยก็จึงได้คิดในใจไปต่อว่าคนพวกนี้ก็รู้แล้วแต่คนที่เป็นคนมาจากตระกูลฉีไม่ผิดอย่างแน่นอนและก็ยังรวมไปถึงไอ้เจ้าพวกตระกูลฉิวอีกด้วยใช่หรือไม่ล่ะถ้าอย่างนั้นมันก็แสดงเลยว่าเจ้าพวกนี้ทั้งสองตระกูลเนี่ยก็เป็นพันธมิตรกันอย่างแน่นอนแล้วก็จะต้องมีเอี่ยวกันเป็นอย่างแน่แท้เลยละและตัวของปรมาจารย์ฉือจินฉานเองเขานั้นก็คงจะต้องเสียเงินไปเป็นจำนวนมากเพื่อที่จะมาทำการจ้างมือสังหารเหล่านี้ให้ก็ได้มาลงมือสังหารข้าผู้นี้ละสิท่าแต่ก็ดูเหมือนกับว่าพวกมันนั้นก็จะทำพลาดแบบสุดๆที่ก็ดันมาดูถูกฝีมือของข้าผู้นี้ในตอนนี้ไปนะซึ่งทันใดนั้นเองนะครับพระเอกก็จึงได้โผล่มาแต่ทว่าทันใดนั้นพวกปรมาจารย์นะครับพวกมันเนี่ยก็ได้เห็นถึงตัวตนของพระเอกมันเนี่ยก็จึงรีบเร่งและก็รีบวิ่งหนีพระเอกไปในทันทีนั่นเองซึ่งพระเอกของเราก็จึงได้บอกไปเลยนะครับว่าแล้วไงนะมันก็เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันล่ะไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่ามันจะได้ถูกส่งมาเพื่อที่จะมาทำการสังหารข้าคนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นหรอถ้าอย่างนั้นนะมันก็ได้บุกมาที่แห่งนี้ทำไมกันล่ะหรือว่าข้าคนนี้ก็จะเป็นคนที่น่ากลัวเป็นอย่างมากจนกระทั่งสามารถที่จะทำให้พวกมันทั้งหมดก็กลัวกันเป็นอย่างมากเลยอย่างนั้นหรือแต่ทันใดนั้นเองเนี่ยนะครับผมพระเอกเนี่ยก็ถึงกับต้องอึ้งไปเลยเพราะว่าทันใดนั้นปรมาจารย์ตัวโกงผู้หนึ่งเขานั้นก็ได้ออกเดินทางจนมาถึงที่แห่งนี้ซึ่งเขานั้นก็คือปรมาจารย์ฉือจินชานนั่นเองแถมก็ยังได้บุกมาตัวคนเดียวอีกด้วยซึ่งในครั้งก่อนนะครับพระเอกนั้นก็ได้ทำการรีบหนีผู้อาวุโสคนนี้มาก่อนเพื่อเป็นการตั้งหลักในป่าและพระเอกก็ได้จัดการนั่งบ่มเพาะพลังไปอยู่ที่ป่าแห่งนี้ในมิติลึกลับจนกระทั่งพลังของพระเอกนั้นก็ได้สามารถเพิ่มขึ้นมาอย่างมหาศาลเป็นอย่างมากซึ่งทันใดนั้นเองปรมาจารย์ตัวโกงนะครับเขาเนี่ยก็จึงได้บอกต่อว่าดูเหมือนกับว่าตัวของเจ้านั้นก็จะมีความมั่นอกมั่นใจ ที่มันเนี่ยก็ได้เพิ่มสูงขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยใช่หรือไม่ล่ะและก็ดูเหมือนกับว่ามันก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นแบบเรื่อยๆแบบนั้นใช่หรือไม่จนกว่าที่ตัวของเจ้านั้นก็จะได้มาพบว่าตนเองก็ไม่มีความสามารถมากพอที่จะมาต่อสู้ต่อกรกับข้าผู้นี้ได้เลยยังไงล่ะแถมก็ยังหมดหนทางที่จะใช้เพื่อทำการหลบหนีต่อไปอีกด้วยซึ่งพระเอกของเรานั้นเขานะครับก็จึงได้ตอบกลับว่านี่ข้านะก็ไม่ได้มีความคิดอะไรเลยที่จะทำการหนีท่านไปหรอกแต่ข้าก็แค่มาตั้งหลักรอท่านอยู่ที่ป่าแห่งนี้เลยต่างหากล่ะซึ่งปรมาจารย์ตัวโกงผู้นี้เขานะครับก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่าเจ้าน่าจะเห่าได้ก็เห่าไปก่อนเถอะและข้านะก็จะขอบอกอะไรดีๆกับเจ้าเอาไว้ให้ว่าข้านะก็ไม่ได้อยากที่จะสังหารเจ้าหรอกนะเพียงแต่ว่าข้าต้องการสิ่งของบางอย่างจากเจ้าดังนั้นแล้วเจ้าก็จงทำการส่งมอบมันมาซะเคล็ดวิชาต่างๆที่เจ้าก็ได้ยืมไปจากร้านเช่าหนังสือมอบมันมาให้กับข้าด้วยข้านะก็รู้นะว่าที่เจ้านั้นก็สามารถที่จะแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้นั่นนะมันคงที่จะเป็นเพราะว่ามวลวิชาคัมภีร์ลับทั้งสองอันนั้นแน่ๆเป็นแบบนั้นใช่หรือเปล่ากันล่ะเพราะตั้งแต่ที่เจ้านั้นก็ได้รับมวลวิชาคัมภีร์นั้นมาระดับพลังของเจ้าเนี่ยมันก็ได้เพิ่มสูงขึ้นมาเป็นอย่างมากจนเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นที่มันก็น่ากลัวแบบสุดๆแต่ทว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยนะมันก็คงจะยังไม่มากพอที่จะสามารถมาเอาชนะข้าคนนี้ได้หรอกดังนั้นแล้วเจ้าก็จงรีบๆส่งมอบมันมาให้ข้าแต่โดยดีไม่อย่างนั้นข้าก็จะทำการฆ่าเจ้าเสียแต่หากมอบมันมาข้าก็จะปล่อยเจ้าไปเลยแต่ทว่าผู้อาวุโสนะครับก็ยังไม่รู้เลยว่าพระเอกของเรานั้นเขาเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแกร่งมาจากมวลวิชาคัมภีร์ลับแต่อย่างใดเลยแต่ทว่ามันเนี่ยก็เป็นเพราะพลังศักดิ์สิทธิ์ลึกลับที่พระเอกก็ได้มาจากต้นไม้วิเศษโบราณเก่าแก่ต่างหากแต่ทว่าพระเอกเนี่ยเขาก็ดันมารู้อีกว่าผู้อาวุโสคนนี้ก็เป็นคนเลวดังนั้นแล้วหากพระเอกทำการส่งมอบไปให้เขาและปรมาจารย์ตัวโกงผู้นี้ก็คงที่จะลงมือสังหารตัวของพระเอกอยู่ดีนั่นแหละซึ่งต่อมาพระเอกนั้นก็จึงได้ตอบกลับเขาไปอีกว่าถ้าเกิดว่าท่านอยากได้มันนะก็จงรีบเร่งเข้ามาทำการขโมยมันไปจากข้าได้เลยด้วยตัวของท่านเองยังไงล่ะและถ้าหากว่าท่านก็คิดว่าท่านทำได้นะก็ลองเข้ามาลองดูได้เลยซึ่งพระเอกนั้นก็จึงได้จัดการซัดพลังใหม่ของเขาเพื่อเข้ามาทำการโจมตีใส่ผู้อาวุโสคนนี้ไปนั่นเองซึ่งอาจารย์ตัวโกงนะครับก็จึงได้บอกไปเลยว่าเย่อหยิ่งเหลือเกินนะไอ้เจ้าหนูน้อยถ้าอย่างนั้นเจ้าเองนะก็จงรีบๆตายไปพร้อมกับความทรมานที่ข้าก็จะหยิบยื่นให้เจ้าไปเลยก็แล้วกันล่ะนะและจากนั้นนะครับผมทั้งสองคนเนี่ยก็จึงได้เข้ามาเพื่อเข้าปะทะกันไปในทันทีนั่นเองและพระเอกของเราก็จึงได้คิดในใจว่าปรมาจารย์คนนี้นั้นก็เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งแบบเยอะแยะมากมายจริงๆแบบที่ข้าเนี่ยก็ได้คิดเอาไว้แบบไม่มีผิดเลยล่ะนะและอาจารย์คนนี้นะครับผมก็จึงได้บอกต่อไปอีกว่าจนถึงป่านนี้แล้วเจ้าเนี่ยก็ยังมีความคิดที่จะมาเอาชนะข้าคนนี้อีกอย่างนั้นหรอและนอกจากนั้นเนี่ยข้าก็ยังได้ยินมาอีกนะว่าในตอนที่เจ้า นั้นก็ได้อาศัยอยู่ที่ตระกูลฉือเจ้านะก็เป็นคนที่ไร้พลังไม่สามารถใช้พลังอะไรใดๆได้แต่ทว่าในท้ายที่สุดมันเนี่ยก็ดูเหมือนกับเลยว่าเจ้าเนี่ยก็จะทำการหลอกพวกเราทุกคนไปใช่หรือไม่โดยการที่ได้ทำการปกปิดพลังทั้งหมดที่แท้จริงของเจ้าเอาไว้สินะซึ่งพระเอกของเรานะครับก็ได้บอกต่อไปว่าท่านเองนะก็คงที่จะตาสว่างแล้วใช่หรือเปล่าล่ะและตัวของท่านเองก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรไปจากข้าคนนี้เลยใช่หรือไม่และท่านเองก็ได้ทำการซ่อนตัวมาเป็นเวลานานแสนนานด้วยเช่นเดียวกันท่านนั้นเอาแต่หลบซ่อนอยู่ภายใต้ภายในเงามืดมิดและคอยควบคุมตระกูลฉือของข้าแบบอยู่ลับๆใช่หรือเปล่าล่ะและมันเนี่ยก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่ข้าก็จะต้องมาลงมือจัดการกับคนเลวๆอย่างท่านไปซะเพื่อเป็นการช่วยเหลือคนที่ยากลำบากภายในตระกูลที่อยู่ในตระกูลฉือของข้าผู้นี้เองรวมไปถึงครอบครัวของข้าด้วยซึ่งอาจารย์คนนี้เขานะครับก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่าจงอย่าได้ทำการฝันเฟื่องไปหน่อยเลยนะไอ้เจ้าหนูเป็นเพราะว่าตระกูลฉือเองเนี่ยก็เป็นสิ่งของที่ข้าผู้นี้ก็จะสามารถครอบครองมันได้และข้าจะทำอะไรกับมันมันก็เป็นสิทธิ์ของข้าอยู่แล้วใช่หรือไม่ล่ะและทั้งสองคนนะครับก็จึงเข้ามาทำการซัดกันแบบต่อไปและอาจารย์ตัวโกงก็ได้บอกกับพระเอกของเราต่อไปอีกว่าที่ข้าคนนี้นะสามารถที่จะแข็งแกร่งมากขึ้นมาได้มันเนี่ยก็เป็นเพราะพ่อของเจ้ายังไงล่ะและข้าเองเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณเขาเป็นอย่างมากเลยที่ทำให้ข้าคนนี้ก็สามารถที่จะมีระดับพลังที่แข็งแกร่งมากมายมหาศาลอะไรขนาดนี้ได้ยังไงล่ะและด้วยความที่ตัวของเจ้าเองนั้นก็เป็นถึงลูกชายของไอ้เจ้าหมอนั่นดังนั้นแล้วนั่นนะข้าเองก็จะต้องทำการหยิบยื่นความตายไปให้กับเจ้าเช่นเดียวกับที่ได้ทำการหยิบยื่นความตายไปให้กับไอ้เจ้าหมอนั่นยังไงล่ะซึ่งทันใดนั้นเองนะครับอาจารย์ตัวโกงเขาก็จึงได้เข้ามาต่ออีกแล้วก็ได้จัดการซัดพลังใส่พระเอกจนลอยไปหนึ่งทีจนกระทั่งพระเอกนั้นก็ถึงกับต้องลอยกระเด็นแล้วก็หายเข้าไปในป่าและเขาเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมาต่อเลยว่าที่แท้เจ้าเองนะก็เป็นเพียงแค่ขยะไร้ค่าใช่หรือไม่แถมยังไม่ได้มีดีอะไรเลยไปมากกว่าสิ่งที่เจ้าได้พูดเอาไว้และคำพูดของเจ้าเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ลมปากโอ้อวดเพียงก็เท่านั้นซึ่งพระเอกเขานะครับก็จึงได้บอกไปว่าข้าเองนะก็แค่ยังไม่ได้ทำการเอาจริงขึ้นมาเฉยๆมันก็เท่านั้นเองผู้อาวุโสและจากนี้ไปนั้นนะมันก็จะเป็นการเอาจริงของข้าแล้วเป็นการผสมผสานกันระหว่างพลังทั้งสองรูปแบบเข้าด้วยกันและท่านเองนะก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้มาเห็นพลังนี้แบบเป็นครั้งที่สองยังไงล่ะเพราะว่าท่านเองก็จะต้องมาตายอยู่ที่นี่ณตอนนี้ยังไงล่ะและต่อมานะครับผมก็เรียกได้เลยว่าพระเอกนั้นก็จึงได้จัดการซัดพลังค้อนสายฟ้าสุดโหดเพื่อเข้ามาทำการโจมตีใส่ผู้อาวุโสคนนี้ไปนั่นเองซึ่งมันนะครับก็ดูเหมือนกับว่า พละกำลังของทั้งสองคนในตอนนี้นั้นมันก็จะดูสูสีกันเป็นอย่างมากและจากนั้นพลังของทั้งคู่นะครับมันเนี่ยก็จึงได้เข้ามาปะทะกันอีกครั้งหนึ่งแบบว่าโคตรจะเท่เป็นอย่างมากและเคล็ดวิชาของปรมาจารย์คนนี้มานะครับผมก็คือพลังสายฟ้าแห่งลมกลืนกินซึ่งมันเนี่ยก็เรียกได้เลยว่าเป็นวิชาที่ก็สามารถมาต่อกรกับพลังของพระเอกของเราได้เลยซึ่งมันก็แข็งแกร่งมากๆแต่ทว่าทันใดนั่นเองพระเอกของเราก็จึงได้บอกไปเลยว่าพลังแค่นี้ของข้านะมันก็ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นหรอกและพระเอกก็จึงได้จัดการเรียกค้อนวิเศษขึ้นมาเพิ่มไปอีก2อันนั่นเองซึ่งมันก็เล่นทำเอาวิชาโล่ป้องกันของผู้อาวุโสมันเนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องมาแตกและถูกทำลายไปในทันทีซึ่งอาจารย์ตัวโกงเนี่ยก็จึงเข้ามาโดนพลังของพระเอกแบบซัดเข้าไปเต็มๆจนกระทั่งเขานะครับก็ถึงกับต้องร่วงลงมากองอยู่ที่พื้นและถึงแม้ว่าพระเอกนั้นเขาก็จะเหน็ดเหนื่อยอยู่ไม่ใช่น้อยแต่ทว่าพระเอกนั้นนะครับก็ได้ตามเข้ามาแล้วก็ได้บอกกับอาจารย์ตัวโกงต่อไปว่าข้านะก็คงที่จะทำให้ท่านผิดหวังใช่หรือไม่กันล่ะแต่ทว่าข้าเองเนี่ยก็จะขอบอกกับท่านไปตรงๆเลยก็แล้วกันว่าข้านะก็เป็นฝ่ายเอาชนะท่านได้ไปแล้วล่ะนะและที่ผ่านมาเองท่านเนี่ยก็คือผู้สมรู้ร่วมคิดที่ได้ทำการลงมือสังหารท่านพ่อแล้วก็ท่านแม่ของข้าคนนี้ไปใช่หรือเปล่าล่ะเพราะว่าท่านเองเนี่ยก็เป็นคนที่ได้พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเองแต่ทว่าข้าที่ก็เป็นคนที่ไร้พลังในเมื่อก่อนก็ไม่มีความสามารถมากพอที่จะสามารถแก้แค้นอะไรให้กับท่านพ่อและท่านแม่ของข้าได้เลยแต่ทว่าวันนี้เองมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะนะที่ข้าก็จะมาล้างแค้นให้กับพวกเขาทั้งสองคนซึ่งพระเอกนั้นเขานะครับก็จึงได้รีบนำวิชาใบมีดของเขาขึ้นมาเพื่อหลอมรวมมันให้มาเป็นวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์ของเขาไปได้สำเร็จนั่นเองและทันใดนั้นเองผู้อาวุโสเขาก็จึงได้มีความคิดที่จะทำการใช้ไพ่ตายของเขาซึ่งมันนั้นก็คืออาวุธลับซึ่งมันเนี่ยก็ได้ซ่อนอยู่ในปากของผู้อาวุโสนั่นเองซึ่งมันเนี่ยนะครับก็เรียกได้เลยว่าเป็นวิชาโล่เวทมนต์ที่ก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมากซึ่งต่อมาผู้อาวุโสเขาก็จึงได้โดนพลังของพระเอกซัดเข้าไปจนเขานั้นก็ถึงกับต้องลอยกระเด็นถอยกลับไปอีกและพระเอกนั้นเขาก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่าความแค้นของท่านทั้งสองข้าจะทำการชำระมันให้มันสิ้นสุดลงภายในวันนี้ซึ่งพระเอกก็จึงได้ลงมือสังหารผู้อาวุโสผู้นี้ไปซึ่งก็ดูเหมือนกับว่าจะทำได้สำเร็จนะครับผมซึ่งจากนั้นมันก็ได้มีคนได้โผล่มาอีกหนึ่งคนซึ่งเขาเนี่ยก็ดันเป็นคนที่ได้เดินทางมาจากสำนักซี่หลิงหยวนที่โด่งดังอีกด้วยและมันเนี่ยนะครับก็เป็นถึงสำนักที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเป็นอันดับต้นๆของโลกยุทธภพใบนี้เลยก็ว่าได้ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ทำการเข้ามาแอบดูการต่อสู้ระหว่างพระเอกกับปรมาจารย์ผู้นี้ไปแบบพอดีและเขาก็จึงได้บอกกับพระเอกไปต่อว่า ข้าก็จะทำการพาเจ้าให้กลับไปที่สำนักของข้ายังไงล่ะเพื่อกลับไปรับบทลงโทษที่นั่นซึ่งพระเอกของเราเนี่ยนะครับก็ถึงกับต้องงงไปเลยแล้วก็ได้ถามกับเขาไปต่อเลยว่าข้าน่ะแต่ทำอะไรผิดไปอย่างนั้นหรือแล้วทำไมข้าจะต้องเดินทางไปกับท่านด้วยล่ะซึ่งอาจารย์คนนี้นะครับเขาก็จึงได้บอกต่อว่าข้าเองน่ะก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับปรมาจารย์ฉือจิ้งฉานหรือก็คือคนที่เจ้านั้นเพิ่งจะลงมือฆ่าเขาไปเมื่อตะกี้นี่หรอกแต่ถ้าว่าข้าน่ะก็ดันไปรู้จักกับศิษย์คนนึงเข้าซึ่งศิษย์คนนั้นเองเขาก็มีนามว่าฉือฉิงยังไงล่ะเจ้าคุณชื่อนี้บ้างหรือไม่ซึ่งไอฉือฉิงนะครับผมก็คือคนที่มีความต้องการที่จะมาแต่งงานกับน้องสาวของพระเอกนั่นเองและมันก็ได้ใช้กลโกงต่างๆเพื่อเล่นงานพระเอกของเราไปที่บนเวทีการประลองแต่มันก็ได้พ่ายแพ้ไปเรียบร้อยแล้วและปรมาจารย์ผู้นี้เขานั้นก็จึงได้บอกต่อไปอีกว่าฉือชิงน่ะนะเขาก็เป็นศิษย์ที่แข็งแกร่งมากแล้วก็มีตำแหน่งเป็นถึงผู้ที่ได้รับเลือกคัดเลือกให้เข้ามาอย่างที่สำนักของเราได้เลยแต่ถ้าว่าเจ้านะก็กลับสามารถไปเอาชนะเขาได้ไปเอาชนะฉือชิงมาได้อย่างง่ายดายอีกด้วยด้วยกลโกงใช่หรือไม่กันล่ะและเรื่องนั้นน่ะนะมันก็เป็นสิ่งที่ข้าก็ไม่สามารถที่จะให้อภัยอะไรใดๆกับเจ้าได้หรอกดังนั้นแล้วข้าเองก็จะเป็นคนที่จะมากำจัดคู่แข่งของฉือชิงอย่างคนเช่นเจ้าหายไปเองก็แล้วกันซึ่งพระเอกก็จึงได้จัดการนะครับเพื่อเข้าไปต่อสู้กับชายคนนี้ไปอีกครั้งหนึ่งแต่ทว่าในตอนนี้นั้นระดับพลังของพระเอกเนี่ยมันเนี่ยก็ได้ถูกใช้ไปจนเกือบที่จะหมดไปแล้วนั่นเองหลังจากที่พระเอกนั้นก็ได้เข้าไปต่อสู้กับผู้อาวุโสสุดแข็งแกร่งคนหนึ่งมาแต่ทว่าทันใดนั้นเองนะครับผมชายที่มีชื่อว่าซือหลานเพื่อนพระเอกที่ก็เป็นถึงเจ้าสำนักหมาป่าเขาเนี่ยก็ได้โผล่มายังที่แห่งนี้เพื่อมาช่วยพระเอกเพื่อเข้าต่อสู้ต่อไปอีกแรงหนึ่งแถมเขาก็ยังได้มาพร้อมกับน้องสาวของพระเอกแล้วก็แม่นางหยุนไปอีกคนนึงด้วยซึ่งเจ้าสำนักหมาป่าเองเขาก็มีความต้องการที่จะมาเพื่อตอบแทนบุญคุณของพระเอกที่พระเอกนั้นก็เคยได้รักษาคำสาปภายในร่างกายของเขาให้ไปนั่นเองซึ่งพระเอกนั้นก็จึงได้บอกกลับไปว่านี่มันก็เป็นอะไรที่เกือบไปแล้วงั้นสินะข้าไม่ได้คาดคิดอะไรมาก่อนเลยว่าจะต้องมาต่อสู้กับปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งขนาดนี้ถึง2คนด้วยกันภายในวันเดียวแถมก็ยังเป็นคนที่ได้เดินทางมาจากสำนักซี่หลิงหยวนไปอีกด้วยและการกระทำเช่นนี้น่ะนะมันเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นการผิดกฎของสำนักซี่หลิงหยวนอย่างนั้นหรอซึ่งอาจารย์ตัวโกงนะครับเขาก็จึงได้ตอบกลับว่าพระเอกเนี่ยก็ได้ทำการไปทำร้ายฉือชิงแถมก็ยังได้มาลงมือสังหารปรมาจารย์ฉือจิงฉานไปอีกต่างหากและข้าเองก็จะไม่มีทางมานั่งดูแบบเฉยๆไปอย่างแน่นอนเลยซึ่งซือหลานนั้นก็ถึงกับต้องงงไปเลยนะครับผมว่าทำไมพระเอกเนี่ยถึงได้สามารถมาเอาชนะปรมาจารย์ฉือจิงฉานมาได้กันและทันใดนั้นเองนะครับพวกตัวโกงพวกมันเนี่ยก็จึงได้แห่มาและบุกมาที่นี่กันแบบเพียบเลยและจากนั้นมันเนี่ยก็ได้พบไปอีกว่า พระเอกของเรานั้นก็เกือบที่จะสามารถสังหารปรมาจารย์ฉือไปได้จนเกือบที่จะตายไปเลยทีเดียวแต่ทว่าเขาเนี่ยก็กลับสามารถรอดตายมาได้อีกเพียงแค่ได้ถูกพระเอกทำลายทะเลปราณของเขาแต่ทิ้งไปก็เท่านั้นและมันนะครับก็ดูเหมือนกับเลยว่าไอ้เจ้าพวกตัวโกงเนี่ยก็จะรู้สึกโกรธแค้นพระเอกเป็นอย่างมากเลยแถมก็ยังได้โกรธแค้นซือหลานไปอีกด้วยซึ่งหลังจากที่ทุกคนนะครับผมก็ต่างได้เข้ามาทำการทำความเคารพไปต่อปรมาจารย์เทียนผู้โด่งดังผู้นี้ที่ก็เดินทางมาจากสำนักซี่หลิงหยวนและอาจารย์เทียนเนี่ยเขาก็จึงได้ฟ้องไปเลยว่าพระเอกนั้นก็เป็นคนที่ได้ทำการลงมือทำลายทะเลปราณของปรมาจารย์ฉือผู้นี้ไปนั่นเองซึ่งพวกตัวโกงมันเนี่ยนะครับก็ถึงกับบอกไปเลยว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงกันล่ะเป็นเพราะว่าปรมาจารย์ฉือจิงฉานนั่นก็เป็นปรมาจารย์ที่แข็งแกร่งมากที่สุดในเมืองแห่งนี้ไปเลยก็ว่าได้และเขาเนี่ยก็จะมาถูกจัดการไปโดยเด็กอย่างพระเอกได้เช่นไรกันแถมพระเอกนั้นก็ยังเป็นคนที่ไม่เคยสามารถใช้พลังอะไรใดๆได้มาก่อนแล้วก็เพิ่งจะใช้พลังได้ไม่นานมานี้และความแข็งแกร่งของเขามันจะไปเอาชนะผู้อาวุโสคนนี้ได้ยังไงกันและต่อมานะครับปรมาจารย์เทียนเขานั้นก็จึงได้บอกต่อไปอีกว่าเอาละข้าเองเนี่ยก็จะเป็นคนจับไอ้เจ้าเด็กคนนั้นเพื่อจับกลับไปลงโทษที่สำนักซี่หลิงหยวนของพวกเราเลยยังไงล่ะซึ่งอาจารย์จึงได้ทำการปล่อยพลังเพื่อเป็นการที่จะขู่พวกพระเอกไปนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับก็เรียกได้เลยว่าพลังของพระเอกนั้นก็ได้ถูกใช้ไปเป็นจำนวนจนเกือบที่จะหมดไปแล้วส่วนซือหลานเองนั้นก็ไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรที่มากพอที่จะสามารถมาต่อสู้ต่อกรกับปรมาจารย์เทียนผู้นี้ได้เลยซึ่งอาจารย์เทียนเนี่ยเขาก็จึงได้ปล่อยพลังแรงกดดันของเขาออกมาในทันทีซึ่งมันก็ทำให้พระเอกและผองเพื่อนนั้นก็ถึงกับไม่สามารถที่จะยืนขึ้นไหวเลยทีเดียวแต่ทว่าพระเอกก็จึงได้บอกกับอาจารย์ต่อไปอีกว่าถ้าหากพวกเจ้านั้นนะก็มีความคิดที่จะมาแตะต้องและก็มารังแกพวกพ้องของข้าผู้นี้แล้วล่ะก็ต่อให้เจ้าเองนะก็จะเป็นถึงปรมาจารย์ที่เก่งกาจที่ได้เดินทางมาจากสำนักซี่เหลียงหยวนก็ตามนั้นนะแต่ทว่าข้าเองก็จะทำการจัดการพวกมันให้หมดสิ้นไปทุกคนเลยใครก็ตามที่มันคิดจะมาทำร้ายพวกพ้องของข้ามันก็จะต้องโดนข้าเล่นงานอย่างแน่นอนซึ่งปรมาจารย์เทียนเมื่อเขาได้ฟังไปดังนั้นก็ถึงกับต้องบอกไปเลยนะครับว่าถ้าหากว่าเจ้าคิดว่าสามารถทำได้แบบที่เจ้าพูดก็ลองเข้ามาลองดูได้เลยซึ่งทันใดนั้นเองเพื่อนของพระเอกซือหลานเจ้าสำนักหมาป่าก็ได้เข้ามาเพื่อมาช่วยพระเอกต่อสู้ไปอีกแรงหนึ่งแต่ทว่าเขานั้นก็กลับต้องมาโดนพลังจากอาจารย์ตัวโกงซัดเข้าไปจนถึงกับต้องลอยกระเด็นถอยกลับไปนั่นเองและซือหลานนะครับก็จึงได้บอกกับพระเอกว่าเจ้าน่ะก็เคยได้ช่วยทำการรักษาคำสาปเอาไว้ให้กับข้าคนนี้ไปเรียบร้อยแล้วและนั่นมันก็ถือว่าเป็นการช่วยชีวิตของข้าคนนี้เอาไว้อีกด้วยดังนั้นข้านั้นนะก็จะเป็นคนที่ทำการปกป้อง เจ้าจนตัวตายไปเลยก็แล้วกัน ซึ่งพระเอกของเราก็จึงได้บอกไปนะครับ ว่าข้าเองนะก็ยังพอที่จะต่อสู้ไหวอยู่ และพวกเราทั้งสองคนก็จงรีบเร่งมาร่วมมือกัน เพื่อทำการต่อสู้ไปกับปรมาจารย์พวกนี้กันเถอะ ซึ่งทันใดนั้นเอง พระเอกนะครับก็จึงได้ทำการระเบิดสุดยอดพลังของเขาออกมา จนกระทั่งพวกตัวโกงนั้น พวกมันก็ถึงกับต้องอึ้งไปตามๆกัน ในพลังขั้นเทพของพระเอก ซึ่งอาจารย์เทียนเขาก็จึงได้บอกต่อไปเลยว่าไอ้เจ้าเด็กคนนี้นี่มันยังไงกันแน่นะ เขาเพิ่งจะไปต่อสู้มากับปรมาจารย์ฉือจินฉานที่แข็งแกร่ง แต่ทว่าเขาก็กลับยังมีพละกำลังหลงเหลือ ที่มันเป็นพลังที่มากมายอะไรเช่นนี้กันเนี่ย แถมออร่าพลัง มันก็ยังเป็นพลังที่แข็งแกร่งแบบสุดๆและน่ากลัวมากๆ และทันใดนั้นเองนะครับ มันก็ได้มีคนที่ได้โผล่มาช่วยพระเอกไปอีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนี้นะครับผมก็คือคนที่พระเอกของเราก็เคยได้ทำการช่วยชีวิตของเธอเอาไว้นั่นเอง เพราะว่าเธอนั้นก็เคยได้รับบาดเจ็บมาจากการที่ได้ถูกพิษร้ายแรงของปีศาจงูดำเข้าโจมตีไปนั่นเอง และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยใน EP นี้ ก่อนในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันวาเลนไทน์แล้ว ผมก็จะขอถือโอกาสนี้อวยพรให้คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับผม ให้ทุกคนได้สมหวังในเรื่องความรัก ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้เจอแฟนที่ดี ส่วนใครที่มีแฟนที่ดีแล้วนะครับ ก็ขอให้รักกันไปนานๆตลอดไปนะครับผม และสำหรับวิดีโอนี้หากว่าทุกคนชื่นชอบการสปอยของช่อง GG Movie ทุกคนนะครับก็สามารถให้กำลังใจผมได้ด้วยการกดไลค์แชร์ Subscribe และกดกระดิ่งก็จะเป็นกำลังใจที่ดีเยี่ยมสำหรับผมมากๆเลยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ผมทำหน้าที่เต็มที่แล้ว ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม